สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มากินตำมะกอเฮิมจ้า พอดีอันซื้อมาจากตลาดนะบ่คิดเลยว่ามันสิเฮิมเปลือกมันเขียวแล้วก็หน่วยมันแข็งข้างในเฮิมซะ แซ่บคือกัน ผู้เฒ่ามักได้จ้ะตำมะกอเฮิม กะหล่ำปีดาว อันนี้จะเป็นหัวเฟนนอล ผ่าครึ่งมา อืม จำคักนะลูก มื้อนี้ร้อน อากาศร้อนแฮง กุ้งนี่หวานแฮง ไทเกอร์พรอน ซื้อมานึ่งเอง ซื้อมานึ่งเองสิแซ่บ สิบ่แบบว่าบ่เค็มแฮง
I get five.
เขาซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ต
But I don't have five
ทำเป็นแบบนี้ กุ้งอันนี้มันสิออกเค็มจ้ะ มื้อนี้มีเวลาก็เลยซื้อมานึ่งเองเลย เราสิลองเอากะหล่ำปีนี่ไปผัด ใส่อืม pork belly ซื้อ pork belly มา ผัดให้สามีกิน แต่ว่ามื้ออื่นเป็นอัน Australia Day จ้ะพี่น้อง เฮาก็สิเฮ็ดบาร์บีคิวกัน อยู่บ้าน บาร์บีคิว ไส้กรอกสเต็ก เบอร์เกอร์ไปซั่นนะจ๊ะ วันหยุด เจ้าได้หยังกินข้าว ขนมเส้น เส้นเหนียวดีดี บ่แม่นของคนบ้านเฮาเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นของประเทศจีน เบิดแล้วอืมตำมะกอกเบิดแล้วตำหน่อยโพดเหลือแต่ขนมเส้นบานนะกับมะขี้เคีย กับกุ้ง เอาปลาร้ามาห้วย บีบบักนาวจักหน่อย มื้อนี้เก็บต้นคริสต์มาส หัวก็ได้เลิก เก็บสามีเราเป็นคนเก็บ <laughs> มุกยืนให้กำลังใจ กับเด็กน้อย เด็กน้อยเก็บใส่พอ เก็บเข้ากล่องไว้ปีหน้าก็ สิ้นปีบัดใดสิ้นปีก็ค่อยเอาออกมาใหม่ ไปแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ